เนี่ย
ครับ
หูเราเนี่ยเป็นอะไรที่อ่อนไหวต่อเรื่องของของเค็มมาก หรือเราเรียกว่าโซเดียมนะคะหลายคนจะถามว่าเอ๊ะเราก็ไม่เค็ม
ใช่ครับอาจารย์
แต่ว่าของแปรรูปฉ่ำเลย <laughs> หลายคนแบบว่า
เค็ม
ของแปรรูปทั้งนั้นเค็มโซเดียมไม่ได้จำเป็นต้องเค็ม
ครับ
นะคะผงฟูก็เป็นโซเดียม
ก็ผงฟูก็เจอในเบเกอรี่ใช่ไหมครับทุกคน
เบเกอรี่ทั้งนั้นเลยตอนนี้สายคาเฟ่เราก็ไปกันเยอะถูกไหมคะ
ครับ
กาแฟมีแล้วเบเกอรี่มันก็ต้องมา
ครบสูตร
โซเดียมทั้งนั้นครบสูตรตามกันอันแรกเลยเนี่ยหูเรามีความอ่อนไหวหรือความ
ครับ
อ่อนแบบทนไม่ได้ต่อเรื่องของโซเดียมมากๆเพราะหูเราเนี่ยสองข้างเนี่ยมีน้ำ ในนั้นมีโซเดียมอยู่เมื่อไหร่คุณกินเข้าไปมากเกินไปมันจะเกิดการเสียสมดุลของน้ำในหูชั้นในทันที
ครับก็เหมือนว่าโซเดียมมันไปดูดน้ำนะครับอาจารย์
ก็ส่งผล ค่ะ ใช่
ครับก็ทำให้
เกิด
น้ำมันแห้งลง
มันเกิดการคั่งถ้าเป็นในหูน้ำมันจะทำให้คั่งในหูได้มากยิ่งขึ้น
อืมตะกอนก็จะหลุดออกมาได้
ใช่มันทำให้การทำงานเหมือนพอน้ำในหูมันหนืด
ง่ายขึ้น ครับ
พอมันหนืดเนี่ย
ความเข้มข้นมันเยอะขึ้น
ใช่มันเปลี่ยนไปใช่ถูกต้องมันทำให้การทำงาน
ครับ
hair cell เนี่ยมันทำงานได้ลำบาก
อ๋อ
นี่จะเป็นอันที่หนึ่งเลย
ครับ ครับ
นะคะและรายงานวิจัยหลายฉบับก็บอกว่าเขาค้นพบสิ่งเรื่องร่วมกันว่าในคนที่เวียนศีรษะเนี่ยมักจะทานอาหารที่มีโซเดียมสูง